เราก็มาส่งรถนะคะ มือสองททหารหอหีบ547นะคะ ให้กับคุณจำรัดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่จำรัดนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะ วันนี้คุณพี่จำรัดมาออกรถที่ไหนคะพี่
ออกที่เบสคาร์เซ็นเตอร์ฮะ
ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ใช้เงินออกรถคันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ 5,000 บาทครับ
5,000 บาท ใช้คนค้ำไหมคะ
คนค้ำหนึ่งคน
คนค้ำหนึ่งคน คนค้ำเป็นใคร
เป็นเมียภรรยานี่แหละ
เป็นภรรยานะคะ ภรรยาทำอาชีพอะไรคะ
ค้าขายครับ
ค้าขายขายอะไรคะคุณพ่อ
ขายพวกขนมโตเกียวลูกชิ้นเนี่ยพวกเนี้ย
อ๋อขนมโตเกียวก็ค้ำได้นะคะที่เบสคาร์เซ็นเตอร์
ได้ได้ ในการ
ใช้เวลาในการอนุมัติสินเชื่อนานไหมคะ
ประมาณ7 วันครับ
7 วันรับรถนะคะ
รับรถเลยครับ
ค่ะ โอเค 5,000 บาท คนค้ำหนึ่งคน ค้าขายก็ได้ เป็นภรรยาก็ได้นะคะ อนุมัติไว
ไวครับ
รับรถเร็ว
เร็ว
ที่
อะไร
ไหนคะ
ที่ เบสคาร์เซ็นเตอร์ครับ
เบสคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
เฮงๆรวยๆค่ะ